สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดไปต่อไม่ไหวปิดตำนาน สามสิบ ปีห้างชื่อดัง หลังเจอผลกระทบอย่างหนักวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางศูนย์การค้ากาดสวนแก้ว เอาแถลงการปิดเป็นการชั่วคราว ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กรกฎาคมเป็นต้นไป จนกว่าสถานการณ์จะดีขึ้น หลังได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า แพร่กระจายหนัก ส่งผลกระทบหลายด้านทำให้ผู้ใช้บริการศูนย์การค้าลดลง ทั้งนี้แม้ทางศูนย์การค้าจะพยายามช่วยเหลือตัวเอง ทั้งการปรับลดค่าใช้จ่ายด้านต่างๆ ทั้งปรับลดช่วงเวลาเปิดปิดห้างเพื่อลดค่ากระแสไฟฟ้า ลดตัดเงินเดือนพนักงานแล้ว แต่สถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น รายได้ของกาดสวนแก้วไม่เพียงพอชำระค่าใช้จ่ายได้ อีกทั้งภาครัฐไม่มีนโยบายผ่อนปรนหรือช่วยเหลืออีกต่อไป จึงจำเป็นต้องหยุดดำเนินการเป็นการชั่วคราว เพื่อไม่ให้เกิดการหยุดกิจการฉุกเฉิน ซึ่งจะกระทบกับลูกค้ามากไปกว่านี้สำหรับศูนย์การค้ากาดสวนแก้วนั้นเรียกอีกชื่อว่าอุทยานการค้า ถือเป็นห้างสรรพสินค้าชื่อดังก่อตั้งเป็นแห่งแรกๆของจังหวัดเชียงใหม่ โดยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาได้เปิดบริการมาอย่างยาวนานครบ สามสิบ ปี นับเป็นสถานที่มากความทรงจำของคนหนุ่มสาวในจังหวัดเชียงใหม่มากมายท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณครับ